สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เอาแล้วไงครับ มีโอกาสสูงแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวเดแคนไรซ์มาจากเวสต์แฮมได้นะครับ ก็กล่าวว่าจะไปตัดหน้าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่แหละครับ เรดเดวิลนี่ถือว่ามีฤดูกาลที่ดีมากๆฤดูกาลหนึ่งนะครับ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮักกุนซือชาวดัช ทั้งที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเอง แล้วจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะเสริมทัพในหลายๆตำแหน่ง มีแต่คนออกมาแนะนำนะครับว่าแมนยูนี่เสริม หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งมันไม่ได้แล้วนะครับ ฟอร์มที่เล่นกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เห็นเลยว่าเราห่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะต้องการลดช่องว่างตรงนั้นแมนยูจะต้องเสริมนักเตะดีๆนะครับ ต้องเป็นเกรด A เนี่ยหลายคนทีเดียวครับ และหนึ่งในนั้นครับก็คือทางด้านเดแคนไรซ์นั่นเอง โดยแมนยูนี่ก็กะว่าจะให้เงินส่วนส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแถมทางด้านเฟร็ดหรือไม่ก็สกอตแม็กโทมิเน่เข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาด้วย ก็เอามิดฟิลด์มานะครับ แล้วก็เอามิดฟิลด์กลับไปให้กับทางด้านเวสต์แฮม ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลครับเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวเดแคนไรซ์แต่ว่าฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสมากกว่าครับที่จะได้ตัวนักเตะคนนี้ครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับทำไมมันถึง twist อย่างนั้นน่ะ ก็เพราะว่าอาร์เซนอลนี่พร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวให้กับทางด้านเวสต์แฮมนี่อยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งต่ำกว่าที่ทางด้านเวสต์แฮมต้องการ เวสต์แฮมนี่ต้องการอยากจะได้ขั้นต่ำนี่คือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ ก็คือเงินส่วนส่วนหนึ่งอย่างที่บอก แล้วก็ตัวของเฟร็ดหรือไม่ก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับ เอาแล้วที่บอกว่า เดแคนไรซ์นี่ได้รับการติดต่อจากโทมัสทูเคิลล่ะย้ายไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิก ตรงนี้นี่ออกมายืนยันนะครับว่ายังไงเดแคนไรซ์ก็ไม่ไปครับ มาจากปากของอดีตประธานสโมสรคริสตัลพาเลสนะครับไซมอนจอร์แดนครับ เดแคนไรซ์ยังไงเขาก็จะไม่ย้ายไปอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเขาจะไปอยู่กับหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษ และก็พยายามที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ เขาเป็นนักเตะที่สามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เขาสามารถที่จะเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงได้ในอนาคต ตอนนี้ก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับ แต่สามารถสร้างชื่อได้อีก แล้วเหตุผลอะไรเล่าที่เขาจะย้ายไปเล่นที่เยอรมัน ไปอยู่กับลีกที่เรียกว่าแทบจะผูกขาด ก็เกือบจะไม่ผูกขาดเหมือนกันนะครับสำหรับที่เยอรมันฤดูกาลนี้ครับแหมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาพลาดท่า เองนะครับในวินาทีสุดท้ายเลยนะครับไม่อย่างนั้นนี่ก็สามารถจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาตัดหน้าบาเยิร์นมิวนิกได้ เอาเป็นว่าตอนนี้นี่เรามีโอกาสมากกว่านะครับที่จะได้ตัวเดแคนไรซ์อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมีข่าวว่าทางด้านอาร์เซนอลนี่ไปติดต่อไคเซโดแล้วนะนะครับนักเตะของไบรตันครับนักเตะมิดฟิลด์ของทางด้านไบรตันซึ่งค่าตัวเนี่ยถูกกว่าเดแคนไรซ์ คนนั้นนี่ก็ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับซึ่งถ้าหากได้ทางด้านไคเซโดพวกเขาก็ไม่เอาเดแคนไรซ์นะครับนี่นะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสครับที่จะได้ตัวนักเตะของเวสต์แฮมคนนี้ครับ ส่วนด้านคู่หูของ เดแคนไรซ์นะครับก็คือเมสันเมาส์เนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าน่าจะมีการปิดดีลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับภายในสุดสัปดาห์หน้านะครับกับสุดสัปดาห์นี้นะครับ โดยตามรายงานข่าวนี้บอกว่าตัวของเมสันเมาส์นี่ได้แจ้งไปที่เชลซีนะครับว่าเขาต้องการอยากจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ โดยทางด้านเชลซีนี่ต้องการอยากจะได้ค่าตัวนักเตะอยู่ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์หรือถ้าหากอยากจะลดก็คือลดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงยืนกรานนะครับว่าถ้าจะจ่ายเนี่ยก็คือจะจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับไม่ให้มากกว่านี้แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาอยู่กับเชลซีอีกหนึ่งปีแล้วก็ค่าเหนื่อยดีก็สูงเหลือเกินครับ โดยค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับกับแมนยูนี่แมนยูจะจ่ายอยู่ที่ สองแสน ปอนด์นะนะครับไม่ไม่ให้ สองแสนห้าหมื่น นะครับแมนยูจะจ่ายให้กับเมสันเมาส์อยู่ที่ สองแสน ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าปัจจุบันนี้เขารับกับเชลซีอยู่ที่สัปดาห์ละ แปดหมื่น ครับมาอยู่กับเรานี่โหได้เพิ่มขึ้นมาถึงสัปดาห์ละ สองแสน ทีเดียวครับ ตอนนี้หลักๆเลยก็คือสรุปตัวเลขกับทางด้านเชลซีนะครับซึ่งยังต่างกันอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ตรงนี้ครับ แต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ก็ออกมาบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่รอบนี้จะไม่ยอมเชลซีนะครับคือถ้าหากเชลซีไม่ลดราคาลงมาตามที่แมนยูต้องการนี่พวกเขาก็จะไม่เอาเมสันเมาส์แล้วนะครับมันแพงจนเกินไปครับ too much ครับแพงจนเกินไปครับสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกหนึ่งปีตัวนี้เห็นด้วยนะนะครับคือแหมค่าเหนื่อยก็แพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็โหจะมาเอา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านมันจะโขกมันจะสับกันมากเกินไปครับ คิมมินแจนะครับสถานการณ์ล่าสุดก็คือจะมีการพูดคุยกันเป็นครั้งที่สามนะครับนี่คุยกันมาสองครั้งแล้วยังไม่ได้ข้อสรุป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าเรื่องค่าฉีกสัญญาไม่ต้องห่วงนะครับยังไงแมนยูก็จ่ายอยู่แล้วนะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรซึ่งก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมยังมีเวลาอยู่นะครับอีกราวๆหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นตรงนี้แมนยูก็จะมีการพูดคุยกับฝั่งของทางด้านคิมมินแจครับในเรื่องของค่าเหนื่อยนั่นเองครับหลักๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้นะนะครับโดยคาดว่าค่าเหนื่อยของคิมมินแจนี่จะสรุปกันอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านยูโรนะครับแล้วก็บวก add-on ก็ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ ห้าถึงหก ล้านปอนด์นะครับ คู่แข่งในการที่จะดึงตัวคิมมินแจเนี่ยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้คือแมนยูกับคิมมินแจคุยกันโดยตรงนะทางด้านนาโปลีก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูยังไงก็จะจ่ายค่าฉีกสัญญาส่วนทีมอื่นๆที่เคยให้ความสนใจในตัวคิมมินแจคือรู้แล้วล่ะว่ายังไงคิมมินแจก็เลือกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็โล่งหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่สรุปนี่แหละครับว่าเราจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางด้านคิมมินแจได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หลังเกมที่แมนยูแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีรายงานข่าวจากทางด้านสปอร์ตครับว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการติดต่อไปที่เอเจนต์ของอัมราบัตนักเตะมิดฟิลด์ของฟิออเรนติน่าครับต้องการอยากจะให้นักเตะคนนี้ย้ายมาอยู่ที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ แมนยูนี่พิจารณาแบบจริงจังด้วยในการที่จะดึงนักเตะมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกคนนี้เข้าสู่ทีมครับจะว่าไปแล้วนี่แมนยูเคยติดต่อไปแล้วนะครับช่วงหนึ่งในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นฟิออเรนติน่าปฏิเสธครับแต่ว่าเขาให้สัญญากับฝั่งของอัมราบัตนะครับว่าเดี๋ยวพอในช่วงซัมเมอร์เนี่ยถ้ามีข้อเสนอเข้ามาเขาก็จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมไปครับตอนนั้นเอเย่นต์นี่ออกมาบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่ต้องการอยากจะได้ตัวอัมราบัตแต่ว่าตอนนั้นคือฟิออเรนติน่าไม่ต้องการจะปล่อยนะครับแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วนะครับสามารถจะย้ายออกจากทีมได้แมนยูก็เข้าสู่กระบวนการนะครับในการที่จะไปซื้ออัมราบัตมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสำหรับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ นักธุรกิจชาวฟินแลนด์นะครับที่เคยยื่นข้อเสนอในการขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงมหากาพย์การขายสโมสรของตระกูลเกเซอร์นะครับโทมัสซิเรียคุสเนี่ย ครับก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นข้อเสนอไปนะครับแต่ว่าโดนตัดออกไปตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งกันระหว่างเซอร์จิมกับทางด้านท่านชีคซึ่งตอนนี้ดีฝั่งของตระกูลเกเซอร์ดูเหมือนว่าจะเลือกทางด้านเซอร์จิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักธุรกิจชาวฟินแลนด์คนนี้ครับเขามีความรู้สึกว่า ตระกูลเกเซอร์นี่น่าจะไม่มีการขายสโมสรครับ เขาบอกว่าผมได้มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกผมว่ายังไงพวกเขาก็ไม่ขาย they won't sell นั่นคือสิ่งที่นักธุรกิจชาวฟินแลนด์คนนี้คาดการณ์นะครับก็คือแบบเล่นเกมกันไปเรื่อยๆนะครับยื้อกันไปยื้อกันมาครับสุดท้ายแล้วตระกูลเกเซอร์จะไม่ขายแล้วนั่นคือแนวความคิดของเขาในเวลานี้นะครับ แล้วถ้าจะซื้อสโมสรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเขาตอนนี้เขาก็ชื่นชอบในฟุตบอลอิตาเลียนนะเขามีบ้านที่อิตาลีด้วยเขามีบ้านที่โคโมแล้วก็เขาใช้ชีวิตที่นั่นเนี่ยเกินหกเดือนนะต่อปีแล้วผมก็ชื่นชอบมากๆในการทำทีมของทางด้านสตีเฟนชางนะครับสตีเฟนชางนี่ก็เป็นเจ้าของของทางด้านอินเตอร์มิลานครับคนจีนเนี่ย เขาบอกนะครับว่าเขาสิ่งที่เขาทำมาในตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนี่มันยอดเยี่ยมมากๆเข้ามาในฐานะเจ้าของสโมสรที่ว่ายังหนุ่มๆนะแล้วก็ทำให้อินเตอร์มิลานนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากถ้าหากเขาต้องการอยากจะขายสโมสรแล้วก็แน่นอนผมพร้อมที่จะพิจารณาในการที่จะไปซื้ออินเตอร์มิลาน ตอนนี้ก็เป็นความหวังของเรานะครับอินเตอร์มิลานในการที่จะหยุดยั้งความร้อนแรงของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะปล่อยทางด้านเจดอนซานโชออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ครับ ตามรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนะครับที่จะปล่อยเจดอนซานโชกลับไปอยู่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์ในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการพลิกกันไปพลิกกันมานะครับว่าเอ๊ะจะเอายังไงกับอนาคตของทางด้านเจดอนซานโชครับแต่เห็นฟอร์มแล้วนะครับรอบชิงชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาไม่ไหวจริงๆครับสำหรับทางด้านเจดอนซานโช ทีมทอล์กรายงานข่าวว่าเรดเดวิลพร้อมนะครับที่จะขายเจดอนซานโชด้วยราคาขาดทุนยับเยินครับก็กลับไปที่ทางด้านบรูเซียดอร์ทมุนด์นั่นแหละครับทีมที่สร้างชื่อให้กับเขาดอร์ทมุนด์ก็เพิ่งจะปล่อยทางด้านจูดเบลลิงแฮมไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ เอาแล้วแมนยูไม่มีปัญหาเหรอนักเตะตำแหน่งปีกหายไปคนหนึ่งอ๋อไม่ครับเพราะว่าปีกก็เยอะอยู่แล้วนะนะครับแอนโทนีนี่ก็ยังไม่ปล่อยหรอกถึงแม้ว่าฟอร์มก็ไม่ดีครับแต่ว่าเพิ่งจะมาแมนยูก็จะเก็บไว้ใช้งานต่อนะครับอีกอย่างน้อยก็หนึ่งฤดูกาลดูฟอร์มเขาก่อนครับมาคาร์ฟอร์ดก็โยกไปด้านขวาได้นะครับการาโชอย่างนี้ไปเยสตรีตรงนี้ครับหรือไม่ก็ไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมก็ได้ครับแต่ว่าเจดอนซานโชนี่คือมองแล้วว่าคงจะไม่สามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วครับ มาอยู่กับแมนยูนี่ด้วยราคาค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูที่เกิดขึ้นแค่ สิบแปด ลูกเท่านั้นเองแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับสมัยที่อยู่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์สองปีตอนนั้นนี่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งการยิงประตูแล้วก็การทำแอสซิสต์ถึง เจ็ดสิบหก ลูกครับ ขาดทุนยับเยินแน่นอนครับงานนี้แต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรครับเอาเงินที่จะได้จากค่าตัวของเจดอนซานโชไปลงทุนกับนักเตะคนอื่นน่าที่จะให้ผลตอบแทนที่มันดีขึ้นก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าจะดีขึ้นกว่าทางด้านเจดอนซานโชครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ